สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคดีๆในการจัดข้อความใน Microsoft Word ให้มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ ถูกต้องตามหลักวิชาการ มาเริ่มกันเลยครับ จะเห็นว่าข้อความ ยังไม่ชิดขอบนะครับ ด้านซ้ายชิดแล้วด้านขวาไม่ชิด ทำอย่างไร อันดับแรกครับ ให้ทำการไฮไลท์ข้อความที่เราต้องการทั้งหมด เสร็จแล้วไปเข้าที่เมนูนี้นะครับ การกระจายแบบไทย กระจายแล้วเราจะเห็นว่าข้อความชิดขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นระเบียบแล้ว แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ มันเป็นการกระจาย ข้อความ ทำให้ช่องว่าง หรือช่องไฟของเรานั้นมันไม่ได้เท่ากัน นะครับ ถ้าเป็นงานวิจัยก็ น่าจะไม่ผ่านนะครับ มีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับ ให้เราเข้าไปที่สัญลักษณ์ตัวพาย ตรงนี้ สัญลักษณ์พายขึ้นแล้วนะครับ เราจะเห็นช่องไฟระยะห่างนะครับ ตัวนี้1จุด1จุด นี้2จุด2จุด เพราะฉะนั้นการทำงาน ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ทำให้ช่องไฟเท่ากันครับ เราก็ต้องมีความขยันนะครับ คือ ลบ ให้ช่องไฟของเขามีความเท่ากัน เป็นการเช็คความเรียบร้อยในการพิมพ์งานของเราด้วยนะครับ โอเคนะครับ เท่ากันหมดแล้ว เสร็จแล้วเราก็ คลิกที่เครื่องหมายพายออก จะปรากฏนะครับ ข้อความของเราก็จะน่าอ่าน ดูสวยงามแล้วก็ถูกต้องตามหลักวิชาการด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไว้พบกันใหม่ คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ